ไหนนะสวนสัตว์กลางคืนของนายนะหัวยุง
นี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
พอไม่ใช้ GPS จะหลงไปที่ไหนอยู่ดีก็ไม่รู้เนี่ย
แถมฝนยังตกอีกต่างหากนะเนี่ยปรสิตคุง น้ำมันก็จะหมดแล้วด้วยแฮะ ในเวลาแบบนี้เกิดน้ำมันหมดกลางทางขึ้นมาทำยังไงล่ะปรสิตคุง
ไม่เอานะไม่อยากเจอผี
ตรงนี้มีห้องพักด้วยเหรอปรสิตคุง
เฮ้ยมีได้ไงวะเนี่ยตอนแรกจะไม่เห็นเลยนี่นะ
เราว่าคืนนี้พักที่นี่กันก่อนดีกว่านะปรสิตคุงเกิดขับไปเรื่อยๆเกิดน้ำมันหมดกลางทางตอนกลางคืนแบบนี้น่าจะสยองกว่านะเนี่ยปรสิตคุง
โอเคจัดไป พูดตรงๆน่าจะหัวยุงที่นี่ขนลุกชะมัดเลยอ่ะ
นั่นน่ะสินะ ติดต่อจากห้องพักน่าจะตรงนู้นแล้วนะปรสิตคุง
โอเคไปกันเลย
สวัสดีครับพอจะมีห้องว่างให้พักสักห้องหนึ่งไหมครับ
โอ้ยินดีต้อนรับนะที่นี่เราไม่มีลูกค้ามานานแล้วล่ะเลือกห้องได้ตามสบายเลยนะหนูคนเดียวใช่ไหมล่ะ
สองคนต่างหากนะครับ
อ้าวเลยมองไม่เห็นนะ นี่กุญแจห้องนะ
ว่าแต่คุณตาครับผมถามอะไรตรงๆเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ถามมาได้เลย
คือไอ้นั่นนะครับแบบว่า คือ
ที่นี่มีผีไหมครับคุณตา
เดี๋ยวสิเสียมารยาทนะปรสิตคุงเราไปถามอย่างนั้นตรงๆได้ยังไงเรา
ถามก็ตรงๆอย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะ มีสิ ล้อเล่นนะไม่มีหรอก
เซเว่นหล่นไม่รู้
แต่เอาเป็นว่าพอเข้าห้องพักแล้วก็อย่าออกมาข้างนอกละกันนะ
คุณลุงครับที่นี่คงมีคนอื่นพักเหมือนกันใช่ไหมล่ะพอดีตอนเข้ามาผมเห็นรถที่จอดอยู่ก่อนหน้าผมนะครับคงจะเป็นคนพักคนอื่นสินะ
โอ้นั่นรถตาเองละ
มันไม่มีใครพักที่นี่เลยนี่หว่า
เอาเป็นว่ารีบหยิบกุญแจไปก่อนละกันนะคืนนี้นอนหลับฝันดีผีดึงขาละกันนะ
นั่นคำอวยพรใช่ไหมครับตา
บรรยากาศน่าเจ็บตัว
นี่ห้องพักเราสินะปรสิตคุง
น่าจะใช่แล้วแหละ ได้ฟ้าร้องเลยเรารีบเข้าห้องดีกว่าน่าจะหัวอยู่
โอ้โห ที่นอนนุ่มๆ2 อัน เอาจริงดิให้นอนแค่นี้จริงเด
เอาหน่าแค่คืนเดียวนะจะหัวอยู่บุนี้ก็กลับแล้วอ่ะ
โอ้จะบ้าตายมีให้แค่นี้จริงเหรอวะเนี่ย ฮะ นั่นใครนะ อะไม่มีอะไรนี่นะ
นายเห็นอะไรเหรอเจ้าหัวยุง
เอ๊ะแปลกจังเลยแฮะเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนตรงหน้าต่างเลยนี่นะ
คือว่า
อะไรเหรอปรสิตคุง
ปวดทิ้งช่องนะ
เย้เฮ้ย ห้องพักนี่ก็ไม่มีห้องน้ำซะด้วย คงต้องไปเข้าข้างล่างแล้วแหละปรสิตคุง
ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิ
แต่คุณตาเขาบอกว่าห้ามออกไปข้างนอกนี่นะ
นะแต่ปรสิตคุงฉลาดแล้วล่ะ
โอเคเข้าใจแล้วปรสิตคุง ตาก็พูดไปเรื่อยเลยนะมาเร็วปรสิตคุงรีบไปฉี่ดีกว่าจะได้มาเข้านอนกัน
หลาด้วยสิเจ้าหัวยุง แน่ นั่นหนาคุ้นๆนะเราอ่ะ huggy นี่หว่า แม่เจ้าหัวยุงปรสิตเห็น huggy สีดำด้วยนะ แถมมีตะกาตามีขนดำๆเหมือนกับแมงมุมยักษ์เลยอ่ะ ท่านไหนไม่เชื่อหันไปดูที่ประตูห้องใดเลยมันอยู่ตรงระเบียงน่ะ
เราเชื่อนายนะปรสิตคุง
แต่ทำไมวันนี้เชื่อง่ายจังเลยอ่ะ
จะไม่เชื่อได้ยังไงล่ะ ก็มันยืนตาขาวอยู่ตรงรถเราแล้วนะ เห็นสิปรสิตคุงอยู่ทำไมเล่า คุณตาก็เปิดประตูให้ผมหน่อย
ไปให้ปรสิตด้วย
คุณตาเข้าห้องไปแล้ว เย้ เฮ้ย เอาวะ ย่า ขึ้นรถเร็วปรสิตคุง ย่า
จ้า ยังลุกขึ้นมาได้อีก เดี๋ยวปรสิตจัดการให้
นายจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
เจอจรวด RPG ปรสิต จ้า สามเลยนะไปหมดแล้ว เหลือแต่เหล็กแต่ขยันใส่อย่างนั้นเลย ออกรถให้ว่องเลยเจ้าหัวยง
รอมันมาตัดลิปปิ้นหรือยังไงล่ะไปสิพวกเรา ออกรถแล้ว
จ้า
ที่คุณลุงบอกว่าอย่าออกมานอกห้องเพราะว่าจะเจอ huggy สีดำอย่างนั้นเลย
ไอ้เหลาก็นึกว่าจะเจอผี ดันมาเจอ huggy ซะได้เนี่ย แต่ละสิรู้สึกเหมือนลืมอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่ลืมอะไรวะ ลืมไปเลยว่าปวดฉี่นี่หว่า จ้าห้องน้ำฉลาดแล้ว
เอาเถอะนะคิดในแง่ดีเจอ huggy ก็ยังดีกว่าเจอผีแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าเรื่องที่คุณตาเตือนจะเป็นผีซะอีกนะเนี่ย
ว่าแล้วเจ้าว่าต้องมาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนี่นะเจ้าหนูสองคน
คุณตาที่โรงแรมเมื่อกี้นี่นา
ทำไมรีบวิ่งหน้าตั้งมาขนาดนั้นล่ะหนูเอ้ย
จะไม่ให้วิ่งหน้าตั้งได้ยังไงล่ะครับคุณตาไม่คิดเลยว่าเจ้า huggy สีดำที่เหมือนแมงมุมนั้นจะมาป้วนเปี้ยนแถวโรงแรมของคุณตานะ
huggy คืออะไรอย่างนั้นเหรอ
ตุ๊กตา huggy ไงครับคุณตาที่มีฟันหลายๆซี่ปากกว้างๆตัวเท่านี้ไงครับคุณตา
โอ้ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเลยแฮะ
อย่าบอกนะครับว่าที่คุณตาเตือนพวกเราน่ะไม่ได้หมายถึง huggy อย่างนั้นเหรอ
โชคดีของพวกเองสองคนที่ไม่เจอผีผู้หญิงห้องข้างๆนะ
อย่าให้มีผีจริงๆด้วย อะ นี่เรายืนคุยกับใครปะเนี่ย
ผีหลอก
ที่นี่ไม่มีคนพักหรอกเพราะมีแต่ผียังไงล่ะ